ฐานสิ แกก็ฐานไก่ทองก็ไปแข่งวัดแต่โดดวัดใหญ่อะ
08ฉันยังไม่เกิด
อ๋อตอนขุดแกยังไม่เกิดแต่ว่าเรือแข่งแกยังเกิด
ตอนนั้นยังเป็นลูกอะไรลูกน้ำ
ออก มาแล้ว
กรรมการฟันธงลงน้ำชุดงานอิสระสื่อสารบอกว่าวันนี้มาเต็มสูบแต่ไม่ได้อยู่สังกัดใครเป็นสื่ออิสระแต่ว่าไปเปิดไปปล่อยทั่วในจังหวัดพิจิตรแต่ตอนนี้เรือคู่นี้พายกันออกมาตอนออกมาดีแต่ตอนนี้เริ่มจะยุบจะยับจะยุบจะยับแล้วเว้ยในเมื่อร่องน้ำแดงเทพมงคลเพชรฆาตนายกทางโค้งประดาทองอยู่ในสังกัดของสอบตสุทินมีจ่าอยู่ร่องน้ำแดงพายกับไกรทองไกรทองไกรทองบ้านนี้เมืองนี้เป็นบ้านเศรษฐีเพราะว่าภัทรประสิทธิ์คุมค้อนตำบล
เอาแล้วครับนี่แหละครับผู้นำดีผู้ตามดีนั่นดีแน่ก็ว่ากันไปครับลำด้วยเดี๋ยวมันอะไรก็จะช่วยกันไปนี่แหละครับกลับมาช่วยงานนี้ด้วยเอาแล้วมองตายตามวันนี้ก็มีเรือมาช่วยเอาแล้วเว้ยไก่ทองล่องน้ำน้ำเงินทำท่าเหมือนจะเหลื่อมดูไม่ชัดเท่าไหร่แต่เทพมงคลล่องน้ำแดงก็มองไปก็เหมือนเหลื่อมเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าช่วงนี้จะสายน้ำเนี่ยจะมีปัญหาแต่ตอนนี้เริ่มเข้าทางตรงนี้แหละเริ่มจะรู้เรื่องแต่มองตามสายตาตอนนี้ล่องน้ำแดงเทพมงคลเหลื่อมล้ำนำหน้ามาแล้ว
รู้ว่าซ้อมน้อยรู้ว่าเป็นรองในน้ำไกลเอ๋ยไกรทองจากสำนักวัดหัวดงไกรทองสามวัดหัวดงก็บอกว่าไม่เป็นไรเทพมงคลอบตสุทินมีจากก็บอกว่าค่อยๆพายไปเพราะว่าเรายังพายกันอีกหลายเที่ยวในวันนี้และพรุ่งนี้ในรอบก่อนรองชนะเลิศรอบรองชนะเลิศดูที่ว่าเทพมงคลประดาทองจะพายได้ตลอดปลอดภัยหรือไม่
มองตารู้ใจเลยคู่นี้พอมองไปมองมาเทพมงคลก็เริ่มหิ้วไก่ทองมาประเภทครึ่งลำเรืออย่างนี้ก็ไม่อาจจะมีปัญหาสำหรับเรือจากบ้านประดาทองวัดประดาทองบางลายคลองบางลายแล้วก็โดนเลยแล้วครับพี่น้องเทพมงคลหิ้วเอาไก่ทองหนีไก่ทองเข้าเส้นชัยไป
ค่ะผลการตัดสินอย่างเป็นทางการนะคะตัดสินให้กับเรือเทพมงคลในร่องน้ำแดงเป็นเรือชนะค่ะเรือเทพมงคลในร่องน้ำแดงเป็นเรือชนะค่ะ
ขวัญ